พี่น้องแฟนเพจ
เอาครับผม
ทางเพจ Facebook ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube
อืม
อ่าโอ้ก็จะได้แนวทางพี่น้องคอยเบรกไปหลายรอบแล้วมื้อนี้บรรยากาศ
เออ อืม
อ่ะสวัสดีนะคะ
เพิ่นมาหาขายของพี่น้องเนาะย่านบ่ได้ยินเสียง
เมียน
ย่านบ่ได้ชัดเจนพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าโอ้ย
อืม
อ่า เอาพี่น้องแอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้าย
เด็ดสุดๆคลิปนี้
รัฐบาลไทย
เมียน
งวดประจำวันที่สิบหกด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นแนวทางของวิ่งขาดปั๊ด
ครับผมทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ที่สำคัญ
อ่า
แนวทางปู่เก้าหนึ่ง
อ่า ปูเก่าหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ใครรอ
ครับผม
ปะทะกับวิ่งขาดปั๊ด
อ่า
ตัวไหนชนกันพี่น้องกับพิจารณาเอา
พิจารณาเอา
เนียน
เนาะเพราะว่าตัวเลขตัวเดิมตาตองวด
ค่ะ
แต่ว่ายันจำบ่ได้
ท่านจำไ่ได้
แอดมินก็สิมาลงสรุปให้
เออ
เด้อพี่น้องเด้อ อ่า
แต่ว่ากระดาษต่อ
กับเลข ที่เพิ่นว่าเห็นสามตัว
อืม
เลขขึ้นขาเพิ่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง
อืม
อ่า
ค่ะ
เพิ่นว่าสามตัวเลย เนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งต่อเลขตัวเก่าตัวเดิม อ่าเลขสูตรเลขคำนวณที่เพิ่นให้มาต่องวดแล้วก็สิมาทบทวนให้เพราะว่าเลขสิออกแล้วพี่น้อง
ค่ะ
บ่เปลี่ยนดิ
อ่า
จะออกแล้ว
ย่านว่าบ่เห็น
ค่ะ
เพราะว่าให้ ไว้โพดให้ต่อต่องวดโพด
อืม
บ่เห็นว่าจะบอกแล้วตัวเที่ยงเจ้าเมียนนะเนาะ
อ่า
อ่าอันนี้เป็นชุดสรุป
ครับชุดสรุป
ผู้ใดที่เห็นอ่าโค้งที่แรกกับเมืองเอา
อ่า
นะ
อย่าลืม
อ่าเพราะว่าแต่ว่า อันชุดนี้เป็นชุดสรุป
ครับผม
อันที่สิบหก
อ่า
เดี๋ยวมันสิ สับสนพี่น้อง
เนาะ
นะของแนวทางวิ่งขาดปั๊ดเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้
ครับผม
แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ
อืม
แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นจึงหมุนมา
ตรงกับที่เฮาบอกบ่
พอดีป่ะ
<laughs> ไอพิจารณาเอาเพราะว่าเลขสูตรก็คือเลขสูตรเลขที่เพิ่นเห็นก็คือเห็น
อ่าเลขขึ้นเลขหรือว่าเลขโผล่ขึ้นมา
อ่า เพราะมันมีโอกาสออกหมดทุกตัวพี่น้อง
เออเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นก็สิมักหาซองหาหยังแหละพี่น้องบางที่ก็แตกอีหลี
อืม
เนาะมาเฮง
อ่าเอาพี่น้อง ชุดสามตัว
ชุดสามตัวค่ะมีตัวไหนมั่งคะ
เอา เนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
อ่ะ
เก้าศูนย์หก
อ่ะเขียนไปเลยเก้าศูนย์หก
อ่า ด่วนๆเลย เอาไปพิจารณาเบิ่งเอา เนาะ แล้วก็คู่ที่สองกับเก้าหนึ่งหก
อืม เก้าหนึ่ง หก
ครับผม แล้วก็ สี่หนึ่งหก
สี่ หนึ่ง หก
แล้วก็ สี่ศูนย์หก
ร้อยเก้าสี่ตัวหนึ่งคิดเอา
สี่
อ่า
ศูนย์หก
เอาพี่น้องเด้อนี่แหละคือชุดสามตัว
แล้วก็อย่าลืมแปดสองห้า
แปดสองห้าที่เพิ่นเห็น
อ่ายังบ่ออกรัฐบาลทั้งเล่าวเพิ่น
อ่า ที่เพิ่นเห็นเป็นเลขส่วนตัวเพิ่น
อืม
เนาะ ไม่แน่ทุกตัว งวดที่ผ่านมาตั้งสี่ละพี่น้องออกเจ็ดแปดก็ได้
อืม
อ่า
ไปเรียนดิ
แบบเดียวกันนี่ละ
เอานี่พี่น้องเลขสูตรเห็นว่าหาแห้ง
อ่าอันนี้ อ่าอันนี้คือชุดสามตัว
ชุดสามตัว
เห็นบ่พี่น้อง เนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
ชุดสามตัวก็คือสิเป็นบนละล่ะพี่น้อง
เป็นบน
เนาะถ้าอยากให้เน้นๆแน่ก็ได้ เอาชุด
แต่ว่าดูให้จบคลิปเดี๋ยวจะให้เพิ่นนั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวจะให้เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวใดตอนนี้เมืองแนวทางไปก่อน
ครับผม อ่า อ่าเบิ่งสกอนพิจารณาไปสกอน
เมืองตะกอนอย่าพึ่งว่าเอ้าแอดคือหลายแท้อย่าพึ่งว่า
อืม
ห้ามปากด้วย
อ่าให้เป็นแนวทาง
น่ะ
ห้ามปาก
ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด
อาจะ แส แสดงว่าบนเพิ่นให้วิ่งเน้นหก
อ่าเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
น่ะ
อ่า
เอาชุดล่าง
ชุดล่าง
อ่าชุดสองตัวล่างบาทพี่น้อง
สองตัวล่าง
เนาะ
ค่ะ
การนี้เพิ่นก็ให้มาตองวดที่กันแต่ว่าแอดมินจะมาสรุปให้โค้งสุดท้าย
อ่าเป็นโค้งสุดท้าย
มีตัวไหนบ้างจังสินะพี่น้อง อ่า ล่างเพิ่นให้วิ่งสองคันแม่นวิ่งก็ได้บนวิ่งหกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
อ่าก็สังเกตเบิ่งละศูนย์หกหนึ่งหกกันแหละมีแค่นั้นนึงเด้อนะ
น้ำเขาดิ
อืม
อ่าก็บ่มีหยังหลาย
แต่ที่นี่ล่างบ่บัดนี้
อ่า ล่างวิ่งสองครับ
อ้าว ล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องว่าเลขสิออกแล้ว
อืมเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นอีกละ
อ่า
จำเห็นเห็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่า
เอาตัวใดเนี่ยมาให้
ล่าง เนาะ ห้าสอง
อืม
สอง
อ่า ห้าสอง
ชอบ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า เอาไปเลยห้าสองพี่น้องติดสองนั่นแหละติดสองนั่นแหละ
ห้าสอง ห้าสอง
แล้วก็ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
อ่า สองเจ็ด
สองเจ็ด
ตาย
ไอ้ตัวการตายไปซะด้วย
อืม
ห้าห้าเจ็ด
แล้วก็ ศูนย์ห้า
ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้า
แล้วก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ครับผม อันนี้คือเน้นล่าง
เน้นล่าง
ครับผม
นี่เห็นบ่พี่น้อง
อ่า
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เห็นไหม ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
อืม
เน้นบนเป็นบนเน้นล่างเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าทุกตัวมีโอกาสมา เด้อพี่น้องมักกระจัดขัดกระพาน
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้มาจังซี่แหละ
เนียนกระเตียก
อ่า ก็เข้า
มีให้เห็นทุกรอบ
ครับผม แต่ว่าบานี้
ทีนี้เป็นไงมาเอง
เลขปูเก้าหนึ่ง
อ้าวถามกันเข้ามา
ฝากมาตาผู้
อืม
งวดว่าหันเพิ่นให้มาหนึ่งเก้า
เพิ่นว่าเพิ่นบ่แพงดอกพี่น้องเพิ่นก็ให้อยู่กับพิจารณาเมืองเอา
เพิ่นที่อ่าถ้าบุญครบรอบวันเกิดเพิ่นวันที่สิบหกนี่ได้พี่น้องเด้อ
อ่า
ใครอยากร่วมบุญเห็นแอดมินเห็นคอมเมนต์มาอยู่อยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ได้มีโอกาสทำบุญว่าซั่นเด้ออยากร่วมบุญกันร่วมกันเข้ามาก็ได้
อืม อืม อืมว่าเป็นหยัง
เนาะ เพิ่นสิทำบุญวันเกิดเพิ่น
อืม
เนาะวันที่สิบหก
อ้าวหนึ่งหกอาจจะเป็นปริศนาอันนี้
อ่า อ่า
หลายท่านหลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ
ปีกายที่หา
เออ
อ่า ปีที่ผ่านมา
ที่หาเอาที่หาเลย
เพิ่นเพิ่นทำวันที่สิบห้าออกสิบห้าตรงๆเลย
อ่าหนึ่งหก
อ่า แล้วก็อายุเพิ่นเท่าไหร่ก่อน
หกสามหกสาม
หกสิบสาม
หกสิบสามพรรษา
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อันนี้ของปูเก่าหนึ่งครับ
อืม
เอาไปพิจารณานะ แต่ว่าขึ้นกระดานเมืองเกิ้ง
ขึ้นกระดานไว้
บ่รู้ว่าขึ้นแบบใดก็ไม่รู้สัญลักษณ์แบบใดก็ไม่รู้
อ่า เพราะว่าเฮาหาแนวทางเด้เฮาก็เลยหาแนวหาเมืองแต่มันสิมีแนวทาง
อ่า งวกไปเห็นเพิ่นขึ้นกระดานเพิ่นลบไปอย่างนี้
ขาดปัดก็หาแต่แนวทางมาฝาก
บ่บ่บ่ บ่อ๋อทานแล้วลูก
สองเก้าบ่คือเก้าสองเพิ่นขึ้นไว้สองเก้า
ต้องก่อน
อ่า ตัวเดียวเมืองเกิ้ง
หมู่บ้านนี่เพิ่นว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบเพิ่นว่าสิ
เมื่อวานนี้ขาดปัดขึ้นไปอ่า
บ่ต่ำกว่ายี่สิบ
ซอย ปูอยู่ทั้งวัดไปซอยงานเพิ่นสิมีงานบุญขาดปัดขึ้นไปช่วยงาน
ซอยงาน ซอยงาน
เทพปูนว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบเพิ่นว่าสิ
อ่าไปเทศปุญบานนี้ที่นี่อ่าปูเพิ่นก็เลยฝากขาดปัดว่าอย่าลืมหยังเกาะ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบพี่น้องสิเป็นพิศน
ศูนย์สองตัว
เออบ่ต่ำ
อันเทศ อันเทศฐานบ่
เทศฐาน
เทศฐานพระพุทธรูป
ปูนปูนปูนเขาปูนเขา
โอ้
โอ้
บ่ต่ำกว่ายี่สิบพี่น้องพิจารณาเอา
ศูนย์สองตัว
อืมเราเลยว่าเป็นศูนย์สองอันนี้เพิ่นปูบ่ได้ให้ดอกแต่ว่าปูขึ้นกระดานขึ้นสองเก่า
อ่า
อืม
อ่า
แต่แต่ว่าขาดปัดเพิ่นว่าศูนย์สองอันที่ปูว่านี่
ศูนย์สองเป็นตีนล่าง
อ่า โอ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบ
้
อืม
ขาดปัดเลยว่าศูนย์สอง
อืม
อื
เอาสิชนกันบ่กับเลขสูตรขาดปัดให้พิจารณาเมืองเอา
ม อ่า ก็พิจารณา
เอานี่แม่น
มันก็ ใกล้ๆกันนะพี่น้องเลข
ใกล้ๆกัน
อ่าเลขเก้ากับเลขศูนย์ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เห็นชัดบันพี่น้องอ่าสรุปเดี๋ยวมาเฮงจะสรุปนะคะมาแล้วแนวทางโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ไผถ้ามันเห็น
อ่า อ่า อืมโค้งจุดท้ายก็ว่าได้พี่น้อง
นี่ หาบานนี่
เอาเบิ่งสิ
อ่า เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
บุญเป็นบุญล่างเป็นล่างแยกให้อ่าเพื่อมีโชคมีหมานนำกัน
อ่าอันนี้แอดมินเจี๊ยบแยกให้เป็นปูเก่าหนึ่ง
อ่า
ใครจะตามงวดที่แล้วก็แตก
เพื่อผู้ใดมักชุดนี้
เออนี่นี่ของปูเก่าหนึ่งนี่ของขาดปัดเพราะว่าขาดปัดเป็นคนออกมาแล้วเขียนในแผ่นเดียวกัน
อ่า อ่า
อ่า
เราเป็นผู้ออกมา
อืม
ข้างบนข้างล่างนะที่เป็นข้างบนข้างล่าง
อืม อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
อ่า อ่าพอหนึ่งหกเกินมาถ้าบุญวันที่สิบหกเลขสูตรขาดปัดกับ
อ่า
หนึ่งหกไข่ต้อต้องวัดพุ่น
ให้แต่ตัวงวด
ไม่ยกศูนย์หกกัน
อ่า อ่า ก็ไม่แน่ไม่นอนได้เพียงเด้อ
อืมศูนย์หกนี่ดังมากแต่ว่าขาดปัดก็ให้มาตั้งแต่ต่องวดแล้ว
ครับผม
นี่ที่สอง
อ่า
อืม
แต่ว่ามันเป็นอะไรกับบานเนี่ย
อ่าสามตัวนี้เจ้ามักตัวใด
อ่า
หืม
ในชุดสามตัวนี่ฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮา
อ่าขั้นมันอยากให้เน้น
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวนะ
เอา
อ่า
เอาเก้าศูนย์หกหมดปะ
ส่วนตัวขาดปัดเพิ่นมักพี่น้องแอดมินเจี๊ยบย้ำเป็นคน
เก้าศูนย์หก
อ่า
ผู้ไทยเพื่อเพื่อมีเอาเพิ่นว่า
เก้าศูนย์หกเลยเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกอ๋อ
อืม
นี่พี่น้อง ส่วนตัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เอาล่าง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 เอาห้าสอง
ห้าสองเอา
ศูนย์สองสองศูนย์
วงกลมเลยแล้วลาง
ห้าสอง
ห้าสองศูนย์สองเด้อ
ห้าสองศูนย์สอง
อืม
อ่า
พอมีศูนย์สองเนี่ยเด็ก
อ่าเอานี่พี่น้องเห็นบ่นี่
ตัวติดสองเนาะล่างเนาะ
สองศูนย์ไหมมีสองศูนย์ไหมมาตัวหนึ่ง
โอ้
เอานี่ตัวเด่นเพิ่นเห็นบ่พี่น้องพิจารณาเอา
อ่า
นะ
ศูนย์สองตัวหนึ่งศูนย์สองตัวหนึ่งห้าพันห้าแปดเด้อแปดเด้อ
ของปู ของปูตัวเด่นพี่น้องมันบ่ยากนี่เห็นบ่
อ่า
เดียวเดียวกันศูนย์สองเดียวกัน
เออตัวเดียวกันนี่
อ่า
ของปูนี่ นี่
อันนี้ตัวนี้ขึ้นกระดานไว้
ขึ้นกระดานต้องเป็นตัวเด่น
หรือว่าเป็นปริศนา
เออบ่มีปริศนาเพราะว่ามันขึ้นมาอีสิหัดมาหัดมาเจียวมาได้มันเป็นโต
<laughs>
โอ้ยพิจารณาพิจารณาอยู่ว่าตั้งถามตั้งก็ยี่สิบมา
เออ
ห้ามต่ำกว่า
สิ
โอ
ยี่สิบก็ฟังเอา
ศูนย์สองตัวเนาะ
้ อ่าก็ไม่แน่ละพี่น้อง
ศูนย์สองมันตรงกันอยู่แล้วกับเลขสูตร
อ่า เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดแกจะลืม
ค่ะ
มันนี่นะสุดท้ายแล้ว
เลขเอ้า รับเกาหลีเด้
รับเกาหลี เอฟ ซีกระทาเมืองอยู่
เอากะลิก็มันเรียกวิ่งเดียวเอาวะ เดียว
เกาหลีโค้งสุดท้าย
จะวิ่งเดียวเอาทีเดียวพ่อ
อ่ากับวิ่งหนึ่งตัวรอ
เตียงเมื่อที่เป็นโมงกันมือสุดท้าย
วันที่สิบหก
อื
ตัวเดียวตัวเดียว
วิ่งหนึ่งตัววิ่งแม่นยำสุดๆรอได้พี่
ม
ตัวเดียวตัวเดียวพ่อเลย
น้องเด้อ
อ่า
มีรอวิ่ง วิ่งหนึ่งตัว
ตัวเดียวเลย
อ่า
แล้วก็รับเกาหลียังไม่มา
ครับผม
นะจะตรงกันไหมหรือยังไง
อาจจะมา
ตรงกันที่หลายตรงกันที่หลายเลย
กะ เพื่องบหน่อยพี่น้องเพื่อเป็นแนวทาง
สม เลขจะมาตรงกันไหม
จะมาตรงกันไหม
ตรงกันที่หลายเลย
อ่า
คลิปนี้ สรุปแล้วเด้อพี่น้องได้เห็นกันไป
เพราะว่า
อ่า
ชัดไปพี่น้องเห็นไป
เขาจะแปดทางวัน
อ่า
นะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องบรรยากาศฝนก็เริ่มจะรินแล้ว
อืม ครับผม เอาสั้นละพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานนำกัน
ให้มีโชคมีหมานด้วยกันให้เฮงๆรวยๆนะคะอย่าลืมอย่าลืมวิ่งขาดปัดพี่น้อง
อืม อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเกี่ยวดีเนาะว่า